นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องนโยบายการสนับสนุนงานวิจัยเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทย โดยกล่าวว่าการวิจัยที่มีความสำคัญเพราะต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซึ่งจะเป็นการเตรียมการก่อนเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและเชื่อมั่นว่าการศึกษาวิจัยและการคิดค้นสิ่งใหม่จะสามารถสร้างความเจริญเติบโตโดยเฉพาะภาคธุรกิจให้ยั่งยืนและงานวิจัยนะคะก็ต้องตั้งโจทย์ให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ โดยเน้นที่กลุ่มสินค้าเกษตรและภูมิปัญญาไทย เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีได้เสนอการผลักดันทุนวิจัย 1 ทุน 1 มหาวิทยาลัย หรือ 1 สถาบัน และอยากเห็นงานวิจัยที่มีอยู่แล้วนำมาพัฒนาร่วมกับภาคเอกชนและภาครัฐ เพื่อให้เป็นรูปธรรมและออกมาเป็นผลผลิตได้ ซึ่งต้องได้รับการสนับสนุนทั้งจากภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้ยังได้กล่าวว่างานวิจัยที่จะทำต่อไปในอนาคตจะต้องมีการปรึกษาทิศทางว่าจะดำเนินการไปอย่างไร เช่น ภาคการเกษตรจะเพิ่มผลผลิตอย่างไร หรือภาคอุตสาหกรรมต้องการอะไร โดยจะตั้งโจทย์จากความต้องการของภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ทางสถาบันการวิจัยได้ทำงานให้สอดคล้องกัน ส่วนนักศึกษาก็จะต้องสามารถตอบโจทย์อนาคตของประเทศไทย แล้วนำองค์ความรู้มาสร้างประโยชน์นายกรัฐมนตรีได้เสนอให้นักศึกษาไปฝึกงานร่วมกับภาครัฐและเอกชน เพื่อจะได้ทราบถึงความต้องการทางปฏิบัติควบคู่ไปกับการศึกษา เพราะจะทำให้ภาคทฤษฎีและปฏิบัติได้เกิดเป็นรูปธรรม อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีต้องการให้มีการบูรณาการ3ฝ่าย ในภาครัฐ เอกชนและนักวิจัย ในการทำงานร่วมกันที่จะทำให้งานเกิดขึ้นจริง และสร้างให้งานวิจัยเป็นตัวส่งเสริมประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ